วันนี้นะทุกคนผมจะพาดาร์เคนมาแกล้งจีบแฟนผม
ถูกต้อง
เพราะว่าตอนนี้มันเล่น Free Fire อยู่
ใช่ใช่ใช่ผมอิ่มกินข้าวยัง
กินแล้ว
กินแล้วกินกับอะไรอ่ะ
กินกับผัว กินกับผัว
รับไม่ได้
ระวังผัวกระทืบเอานะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงพูดทำไมนะมึงเงียบดิตอนเนี้ยพี่ให้โปรโมชั่นน้องเป็นแลมโบถ้าน้องสนใจมาอยู่กับพี่นะแต่ถ้าน้องตกลงแต่งงานกับพี่เดี๋ยวพี่ให้โฉนดที่ดินอีก10 ไร่โอเคเปล่า
มีโฉนดที่ดินด้วย
ใช่ครับพร้อมหนี้สินด้วย
โอเคครับทุกคนนะฮะตอนนี้เสื้อผมก็พร้อมจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนี่เลย
ใช่ครับอืม
เพิ่งมานะครับเสื้อจารทีมนะทุกคนนะครับข้างหลังเป็นอย่างนี้นะฮะโชว์ดิ
แน่
โหสีแม่งเด่นจริงนะคือแบบเวลาใส่ออกข้างนอกสียังเด่นแบบควรน่ามองมาก
อืม แล้วผ้าแบบนุ่มด้วยผ้านุ่ม
ใช่คือผ้าใส่สบายนะทุกคนนะใส่นอนใส่เล่นเป็นผ้าที่ใส่สบายมากนะทุกคนนะก็ตัวนี้มีแค่250ตัวเท่านั้นนะครับรวมทุกไซส์นะทุกคนใครสนใจสั่งซื้อนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะทุกคนนะครับเพจจารทีมแอนด์อุมอิบช็อปนะทุกคนตัวละ 490 บาท
ใช่ ราคาเท่าไหร่ครับ เฮ้ย ถูกมาก
ถูก
รวมส่งใช่ไหม
แล้วรวมส่งบวก50ค่าส่งบวก 50 ก็ใครสนใจนะทุกคนนะครับมีจำนวนจำกัดนะทุกคนไปสั่งซื้อกันได้นะครับเปิดขายแล้ว
อ๋ออ๋อ
ถ้าหมดแล้วหมดเลยนะ
ใช่หมดแล้วหมดเลยนะ
ก็ดีนะคุณภาพดีเยี่ยม
ผมว่าใกล้หมดแล้วแหละเนี่ยปล่อยคลิปนี้ไปใกล้หมดแล้วแหละ
ใช่ใช่เพราะว่าตอนนี้เปิดจอเรียบร้อยแล้วทุกคนนะไปสั่งซื้อได้เลยนะทุกคนโอเคแล้วเจอกันครับสวัสดีครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับจารทีมแล้วก็
ใช่เพชรสวิฟทีวี
ใช่ครับทุกคนนะครับก็คนนี้ก็คือเพื่อนผมนะทุกคนซึ่งตอนนี้เพื่อนผมก็มาอยู่ด้วยนะครับก็คือเป็นทีมงาน
ใช่ใช่ ถูกต้อง
MJTV
ถูกต้อง
แต่ว่าวันนี้นะทุกคนผมจะพาดาร์เคนมาแกล้งจีบแฟนผม
ถูกต้อง
เพราะว่าตอนนี้มันเล่น Free Fire อยู่
ใช่ใช่ใช่
มึงทำเสียง <laughs>
ใช่ครับ
คือวันนี้เราจะไม่ได้ใช้โปรแกรมปลอมเสียงแต่ว่าเราจะใช้แบบการดัดเสียง
ใช่ ถูกต้อง
ไหนโชว์ดิ
เฮ้ยฮัลโหลได้ยินหรือเปล่าคนดูตักตายตักตาย เสียงก็จะประมาณนี้ครับ
ใช่ก็เดี๋ยวเราจะใช้เสียงนี้นะทุกคนจีบอุ้มอิ๋ม
ใช่
อยากรู้อุ้มอิ๋มแบบจะมีใจหรือเปล่าแบบสายเปย์อะไรเงี้ย
ก็คือจีบจากข้างในลามไปยันข้างนอกอะไรอย่างนี้เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เกิน
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมล้อเล่นล้อเล่น
ก็ตอนนี้เราเปลี่ยนชื่อเรียบร้อย
อืม
ชื่อเราคือ G ไดเกน
ใช่ครับจีดาเกนเฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่ G ดากอน
ปกติคนอื่นจะแบบเห็นชื่อดาราเกาหลีจีดากอนนะครับอันนี้ก็จีดาเกนก๊อปมา
แล้วรูปโปรไฟล์มังกร
เปล่าหรอกเห็นเอาจริงๆเห็นเขาแบบว่าชอบแนวเกาหลีไง เราก็เลยแบบคล้าย
เพราะช่วงนี้อิ่มแบบอิ่มเป็นติ่งเกาหลี
ๆใช่
ก็เราก็จัดให้เลยแบบเกาหลีเกาหลีเลย
เอาจริงๆหน้าผมก็คล้ายๆกับโอปะนะครับทุกคน
ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะทุกคนนะครับอัปเดตกิจกรรม Free Fire นิดนึงนะครับก็ตอนนี้นะทุกคนมีกิจกรรมลอยกระทงวันเพ็ญนะครับนะดินเด็ดเพชรเดียวนะทุกคนคือลดราคาสูงสุดเหลือ1 เพชร
เฮ้ย เกิน ใช่เหรอลดราคาด้วยเหรอ
Elite Pass นี่เห็นไหมนี่
เฮียหนึ่งเพชรต้องจัดแล้วน่ะ
ตั้งแต่วันที่19พฤศจิกายน ตั้งแต่วันที่19พฤศจิกายน
เออ
ถึง24พฤศจิกายนแล้วก็เป็นแบบตู้ lucky นะครับทุกคนก็ตอนแรกเลยนะครับให้เรากดคำว่าฟรีนะครับเพื่อที่จะสุ่มครับว่ามันจะลดเท่าไหร่อุ้ยไอ้เหี้ยได้
อุ้ยโอ้โหเฮ้ย
85อู้ถ้าได้1เพชรนี่ดวงสัตว์อ่ะ
โอ้โหทุกคนดูนะครับสังเกตนะจาก 1,499 เพชรเหลือแค่224เพชร
เอ้ยเหมาดิเงี้ยเหมาครับทุกคน
โคตร คุ้ม อุ้ย
เฮ้ยชุดที่
ได้รับเลยอ่ะได้รับแบบถาวรด้วย
ท่จุดเท่ครับทุกคนโอ้โหคือเราต้องมานั่งสุ่มทีละชุด
โอ้
ก็คือต่ำสุด50สูงสุดคือ1เพชร
อ่า
ก็คือถ้าเราซื้อชุดหนึ่งไปแล้วอะเราก็ต้องมานั่งสุ่มใหม่
ถูกต้อง
ก็โอ้โหดูดิ Elite Pass คือชุดมันก็แพงไหมถ้าได้แบบ1เพชรก็คือดวงแล้วนะครับทุกคนนะครับก็มาสุ่มกันได้นะครับใช่ใช่
โอ้คุ้มอ่ะ นะ ค่อนข้างคุ้ม
กิจกรรมนี้หมดวันที่24นะครับก็มาสุ่มกันได้เป็นแบบ
เฮ้ย
lucky แบบ
ใกล้แล้วนี่ต้องรีบจัดแล้วปะ
ใช่ใช่ใกล้ละต้องรีบจัดละเพราะว่ามันจะหมดแล้ว
อืม
โอเคครับทุกคนครับกิจกรรมก็มีประมาณนี้นะทุกคนไปสุ่มกันได้นะครับเดี๋ยวเรากลับไปรับชมคลิปกันดีกว่าว่าอมอิ๋มจะรู้สึกไง
ใช่ไปดูกัน
ไปกัน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเริ่มไปเชิญอุ้มอิ่มนะทุกคนว่าตอนนี้ออนอยู่เชิญแบบรัวๆเลย
อืม ใช่ ใช่
นะไปลองดูนี่ เชิญแบบรัวๆเลย มา
สวัสดีครับผมจีไรเกนครับ
2 hours later.
ฮัลโหลครับน้องอิมฮัลโหล
อะไรวะเนี่ย
ฮัลโหลครับได้ยินนะเปล่า
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับพี่จีด็อกเก็นไง
ใครนี่ ไม่รู้จัก
เอ้า โอ้พี่นี่ FC น้องตัวยงเลยนี่พี่ดูช่องน้องทุกวันเลยอ่ะ ก่อนนอน
ฮะ
เอาจริงๆทุกวันเนี่ยพี่ฝันถึงน้องทุกวันเลยคือต้องบอกว่า
โรคจิตปะเนี่ย
โอ้น้องเขาพูดเกินไปครับเป็นบุญพี่มากที่พี่ได้เล่นกับน้องนะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมี
ฮะ อะไรวะ
นี่พี่เฝ้าเชิญน้องทุกวันเลยแต่น้องไม่เล่นกับพี่เลย วันนี้เป็นบุญพี่มากที่พี่ได้เล่นกับน้องพี่มีความในใจที่อยากจะคุยกับน้องเยอะเลย
อะไรวะ
โอ้น้องอิมทำอะไรอยู่
เอาก็เล่นเล่นเกมนี่ไง
เหงาเปล่าน้องอิมเหงาเปล่าเล่นเกมอยู่กับใครได้เล่นอยู่กับใครหรือเปล่าพี่อยากจะเช็คดูเพราะเผื่อน้องอยู่กับแฟนไงไออะไรนะไอทีมคันคำอะไรนะ
อ่ะฮัลโหล ฮะ ทำไมอ่ะ
เสียงก็เหมือนเป็ดเลือกพี่ดีกว่าเสียงพี่ร้อน
อ๋อ อันนี้คือรอใช่ไหม
หล่อคนนี้ไม่มีอีกแล้วน่าจะเป็นฟิล์มรัตภูมิแล้วตอนนี้น้องอิมได้อยู่กับใครหรือเปล่า พี่จะได้แบบคุยกับน้องเต็มที่พี่อยากจะสาธยายความในใจกับน้องไง
สาธยายอะไรอ่ะ
เอาที่จริงอะพี่ก็แอบปลื้มน้องมานานแล้วพี่ดูน้องผ่าน YouTube ไง
เฮ้ยมีคน
โอ้ยน้องคุยกับพี่ก่อน
เฮ้ยคน
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่จะไปโปรเทคน้องเองน้องอยู่ไหนอะน้องอยู่ใกล้ๆพี่ไว้ อ้อมกอดพี่โคตรจะอุ่นถ้าน้องสนใจนะ
อะไรวะ
โอ้ยไอ้หนุ่มพระรามเองปิดหูไว้นะฮัลโหลเอ็งอิง
ค่ะค่ะว่าไงคะ
มันเป็นไปได้ไหมอ่ะว่าโออิงจะรีวิวหุ่นตัวเองให้พี่ดูแบบลงช่องตัวเองอ่ะพี่เฝ้าดูน้องทุกวันเลย
ฮะรีวิวหุ่นอะไรเนี่ย
แบบนางสาวไทยอ่ะแบบนางสาวไทยอ่ะแบบ feel เล่นทะเลอะไรเงี้ย
อ่าอันนี้โรคจิตละหนึ่ง
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาจริงๆพี่ก็แอบติดตามน้องอ่ะพี่เป็น FC น้องตัวยงเลย อมอิมกินข้าวหรือยัง
กินแล้ว
กินแล้วกินกับอะไรอ่ะ
กินกับผัวกินกับผัว
ฮะโอ้ยแรงเกิน รับไม่ได้ ไม่สนใจกินกับพี่บ้างเหรอครับ
เอ
stun เลยอ่ะน้องตอ
อไม่รู้จักพี่
บงี้พี่ stun เลยอ่ะกินกับผัวแล้วไม่สนใจกินกับกิ๊กบ้างเหรอ
อ่ะกิ๊ก
เป็นแค่กิ๊กได้ไหมสนใจเปล่า
อื
พี่อาจจะไม่หล่อเท่าเขาอ่ะแต่พี่มีลัมโบนะน้องสนใจเปล่า
ม อืมมีลัมโบด้วยโอ้ยอยากนั่งลัมโบ
ใช่ใช่ ฮูลาเคนน่ะอีวงอ่ะอีวงฮูลาเคนอีวง
อื
ใน
ม
ไทยมีแค่3 คัน3 คันนั้นอยู่กับพี่หมดเลยถ้าน้องสนใจเดี๋ยวพี่ให้คันนึง
อืมเหรอ
ใช่ครับถ้าน้องสนใจน้องก็ต้องเป็นแฟนพี่นะเนี่ยพี่พร้อมที่จะปกป้องน้องพี่นั่งอยู่กับน้องเนี่ยถึงน้องจะกินตัวแรงก็เถอะพี่อยู่กับน้องได้ทุกวันเลยอุ้ยดูดิอุ้ยมีจอยมีจอยน้องมีใจให้พี่เปล่าสายตาเราสีฟ้าเหมือนกันเลยอ่ะเหมือนเราเกิดมาเพื่อสมพงษ์กันอ่ะน้องดูจี้
อ๋อ
โอ้ยเกินไปพี่ข้างแล้วเนี่ยน้องอิ่มพี่ว่าพี่ไม่ไหวแล้วพี่ขอเฟซน้องหน่อยได้ไหมอ่ะพี่อยากจะคอหา
ฮะ
พี่อยากจะคอหาน้องอ่ะพี่อยากจะเห็นหน้าน้องตอนนี้พี่คิดถึงจังเลย น้อง
อ่า
ไม่ค่อยจะลงคลิปทุกวันอ่ะพี่อยากให้น้องลงคลิปทุกวันอ่ะพี่คิดถึงหน้าน้องจังเอาจริงๆอ่ะพี่เห็นน้องไลฟ์ในบิโก้เนี่ยพี่แทบจะ donate กด donate ให้น้องประจำเลยนะถ้าน้องเห็นอ่ะเสียไงเสียทอยอ่ะเสียทอยอ่ะ แต่ชื่อในเกมที่จีดาเก้นอ่ะใช่ใช่
ใช่เหรอ
ที่พี่ donate ให้1,000อ่ะล่าสุดไง
ไม่มีใคร donate ให้เลยนะล่าสุดพันหนึ่ง
ฮะ น้องดูดีๆครับยอดตังเข้าหรือเปล่า
อ๋อโอเคโอเค
เอาแล้วน้องจะหนีพี่ไปไหนน่ะ อยู่กับพี่ก่อน น้องอิมครับน้องอิมเคยฟังเพลงโดดีดงดงไหม
เพลงอะไรนะ
โดดีดงแก้วโดดงดง ไม่ถ้าน้องโอเคอ่ะพี่ก็พร้อมที่จะไปหาน้องไง
<coughs> อืมโอเคน้องโอเค
แล้วบ้านน้องอยู่แถวไหนอ่ะถ้าน้องโอเคแล้วอ่ะ
แถวนี้แหละ
กระทืบเอานะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงพูดทำไมนะมึงเงียบดิหุบปากกูคุยอยู่
ระวังผัวกระทืบเอานะ
โอ้ยก็เขาเก็บหัวไงก็พร้อมที่จะเป็นตัวสำรองไงไอ้หนุ่ม
ที่หนึ่งไม่เอาเอาที่สองแทนเหรอ
บอกให้ เฮ้ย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 มึงเกินบทกูบอกให้มึงเงียบไอ้เนี่ยกูคุยอยู่
ที่หนึ่งไม่เอาเอาที่สองเหรอพี่
ใช่ครับธรรมดาเอ็งรู้จักไอ้นี่เปล่า ขุนช้างอ่ะขุนช้างอ่ะ
อืมขุนช้าง
นึกว่าขุนแผนซะอีก
ใช่ครับ อ้าวเฮ้ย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 อะไรของมึงเนี่ยมึงเคยดูไหมเนี่ย โอเคมาต่อ story ของเราดีกว่าน้องอิมครับน้องอิมอยู่แถวไหนอ่ะ
เขาว่าไงคะ อ๋ออยู่นี่ไงอยู่ในใจพี่ไง
เอา พี่ขออยู่ในช่องนั้นเลยได้ไหมอ่ะช่องอ่ะช่อง
ช่องไหนช่องอะนะ
YouTube ช่อง YouTube
อ๋อ
เอ้า พารามหัวเราเฮียอะไรเนี่ยกูตบไอ้เหี้ยนี่ มึงนี่เกินบทนะกูคุยกับเขาอยู่มีมารยาทหน่อยเฮ้ย ว่าไงเนี่ยน้องอิ๋ม
เออ มาจากต่างโลก
ถ้าน้อง โอ้ยหุบปากน้องอิ๋มครับถ้าน้องสนใจพี่เดี๋ยวพี่ให้ฮูลาแคนอีโวให้น้องเลยคันนึงโอ้ยอย่าไปขับเลยมาแต่งอ่ะนั่งแล้วคัน
นะคะว่าไงคะ อ๋อคือ อ่ะรู้จักแล้วหนึ่งโอเคค่ะโอเคค่ะ
อ๋อรู้จักอะไรโอ้ยน้องกล้าขับรถบ้านอย่างนั้นไปกับพี่ดีกว่าแลมโบแลมโบรู้จักกระเป๋าแลมโบอ่ะ
น้อง บ้าน เออขับนั่งแลมโบดีกว่าเบื่อแล้วมาแต่งอ่ะ
ต้องงั้นโอเคเอางี้ตอนเนี้ยพี่ให้โปรโมชั่นน้องเป็นแลมโบถ้าน้องสนใจมาอยู่กับพี่นะแต่ถ้าน้องตกลงแต่งงานกับพี่เดี๋ยวพี่ให้โฉนดที่ดินอีก10 ไร่โอเคเปล่า
มีโฉนดที่ดินด้วย
ใช่ครับพร้อมหนี้สินด้วย <laughs> น้องช่วยพี่จ่าย ยังไงเนี่ยเรามีสักขีพยานรักนั่นน่ะถ้าน้องโอเคพี่เขาพร้อมที่จะไปหาเนี่ยไอ้พารามมันก็อยู่เนี่ย
โอเคน้องโอเค
เฮ้ยน้องโอเคเหรอ โอเคพี่ขอเฟซหน่อยได้ไหมอ่ะน้องชื่อเฟซอะไรอ่ะพี่อยากคอหาพี่คิดถึงน้อง
เดี๋ยวพิมพ์ไปให้เดี๋ยวพิมพ์ไปให้
โอเคถ้าน้องให้มานะเดี๋ยวน้องรับบิโก้พี่ donate ไปเลย10,000โอเคเปล่า
โอเคโอเค
แต่น้องต้องเปิดนะ
เปิดอะไรอ่ะ
เปิดโชว์หน้าความสวยให้พี่ดูไง
เปิดอยู่แล้ว
ไม่ปกติมันยังไม่เต็มอ่ะแบบพี่อยากเห็นอะไรที่แบบเต็มเต็มอ่ะเต็มตา
อะไรจะเป็นวะ
ฮะหน้าน้องไงน้องหมายถึงอะไรเนี่ย
ตีน ตีนนะนะ
โอ้โหแรงเกินพระรามอะไรของมึงเนี่ยเดี๋ยวกูตก
การขับไม่อยู่แล้ว
เองช่วยฟังเองช่วยเป็นสักขีพยานนะว่าเขามีใจให้กูโอเคเปล่า รอติดตามเลยเนี่ยในบิโก้เดี๋ยวกูจะไปออกบิโก้เขาเนี่ยคอยดูเลยถือว่าเขาตกลงปรงใจกับกูละน้องอิมสนใจคบกับพี่ป่ะ
เอ้ย
โอ้ยคบมันน้อยไปเอางี้พี่ขอเป็นแฟนเลยได้เปล่า
พี่ เอ้ยถ้าเกิดพี่รวยขนาดนี้ก็ต้องยอมแล้วแหละ
ตอบมาเลย โอ้โหแน่นอนอยู่แล้วพี่นี่มันสายฤทธิ์
ทำไมต้องเป็นแฟนด้วยล่ะไม่ไปขอเขาเลยล่ะ
เอาเกินบทเดี๋ยวกูตบพระราม เงียบ
เอาอุตส่าห์บอกไม่ไปขอขอแต่งเลยล่ะ
กูถามเขาอยู่ เฮ้ยพี่ขอเป็นแฟนได้ไหมอ่ะเดี๋ยวพี่
ใช่ไหม
โอ้ยเป็นแฟน
พร้อมที่จะไปสู่ขอเลยอ่ะ
ไม่ดีไปขอแต่งเลย
เฮ้ยหุบปากกูไม่ได้คุยกับมึง
เอาก็บอกเฉยๆไง
เฮ้ยน้องครับเงียบหน่อยกูจะคุยกับสาว
ก็คุยไปส
ยังไงเนี่ย
ิ
พี่พร้อมที่จะไปสู่ขอเลยเนี่ย
ก็คุยไปสิ
ระยะทางอาจจะไม่ไกลกันมากแต่พี่อยู่แถวเนี่ยสะพานควาย
อะไรนะสะพานควายอยู่ตรงไหนนะ
เอาสะพานควายตรงพระรามไงโอ้น้องอาจจะไม่เคยมาเดี๋ยวพี่จะพาน้องไปดูคอนโดพี่คอนโดพี่ประมาณ 50 ล้านนะติดแม่น้ำเจ้าพระยาน้องสนใจคบกับพี่เปล่าพี่อยากจะเป็นแฟนน้องอย่าไปคบเลยไอ้ทงไอ้ทีมอะไรอ่ะเหมือนเป็ดเสียงอะไรก็ไม่รู้เสียงมันอ่ะเห็นเปล่าทนคบได้ยังไงมาแต่งคันตูดนั่งแลมโบดีกว่าไฮเปอร์คาร์รู้จักไหมอ่ะไฮเปอร์คาร์อึ้งพระรามอึ้งว่ากูมีแลมโบจีบกูบอกแล้วน้องตกลงปรงใจเป็นแฟนพี่เปล่าพี่รอคำตอบมานานแล้วนะ
อ๋อ เอ้ย ใช่ไหม เป็น เป็น
เอ้ย คิมิโนโตชิโมกะมังโต น้องเอ็มถือว่าน้องเป็นแฟนพี่แล้วนะตั้งแต่วันเนี้ย
ใช่ค่ะที่รัก
โอ้ยที่ล็อกด้วยเดี๋ยวที่ล็อกไม่ถนัดเรียกผัวเลยก็ได้นะครับ
เออใช่ค่ะใช่ค่ะหัว
โอ้เดว เป็นไงพารามกูบอกแล้วคารมกูมันเป็นต่อรูปหล่อกูอาจจะเป็นรอง
เจ็บหนัก
ฮ่า
หลังบ้าน
อะไร นี่ดูนี่ดู
ไปตรงรถ
step งัดหัวดู step งัดหัวเอาว่ะไม่เป็นอันยิงแล้วว่ะเขินว่ะกูบิดไปก่อน
น็อกหนึ่งบนเขา
เฮ้ยไม่คิดว่าอุ๋มอิ๋มเขาจะมีใจง่ายขนาดนี้เลยนี่
ไม่มีข้างหลัง
หลังไอ้ว่าดำพี่
พลามโอ้ไอ้นี่ก็โง่ตายนะ
ใครตาย
นี่ไงงัดหัวงัดหัว เห็นกี่ฟีดเปล่าพลามเอ็งว่าไง
ตรงต้นไม้210มีตัว
ไอ้พลามเอ็งอย่าลืมมาเป็นสักขีพยานให้ข้านะเว้ย
มีตัววิ่งขึ้นไป
อ่าน แม่งเมินกูทั้งนั้นเลย
มีตัว มีคนอยู่จะให้พูดยังไงเราโอ้ดอก
เอาละครับจังหวะนี้ อ่ะเฮ้ย โอ้โหโอ้หล่นนิดหน่อย
เออมีตัวบนเขา
เรียบร้อย น้องเป็นคนที่ไหนเนี่ยร้องเออ
เรียบร้อย
นี่งัดหัวเฮ้ย บูลลี่บูลลี่บูลลี่
อะไรวะ
น้องครับไม่เอาจริงๆพี่ก็อยากจะมาเฝ้าดูน้องอ่ะอยากจะดูน้องแบบไม่
งั้นหัวร่วง
ละสายตาอะไรเงี้ย น้องอิ๋มครับที่รัก
มันมี3 ตัวนะพี่
อ้าว
โอ้ยที่รักเป็นไรอ่ะ
โดนงัดหัว
โอ้ยพี่ก็อยากจะงัดทางงัดบ้างนะ
อ๋อ
โอ้ยเล่นอย่างนี้ให้พี่สอนเล่นนะเปล่าน้องอิ๋ม
อะไรนะ
ตลก
เดี๋ยวพี่ไปสอนแบบจับมือสอนอ่ะโอเคเปล่าพี่ขอเฟซหน่อยดิ
เฮ้ย
ไหนๆเราก็จะมาเป็นแฟนกันแล้วนะพี่ขอเฟซหน่อยได้เปล่า
คิดว่าหยิบไม่รู้อ่ะพี่เพชร
ฮะฮะฮะ เพชรไหนโอ้ยเพชรไหนครับเอ้าเฮ้ยแล้วมันรู้ได้ไง
ให้ลงไปตอนนี้แล้ว
โอ้ย ไอ้พารามกูไม่ใช่
ไป โอเคเฮ้ย
แล้วมันรู้ได้ไงวะ
มันจะมา
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวจะโดนกระทืบก่อนไปนะครับ
ทุกคนกูไปแล้วสวัสดีครับ ไอ้เหี้ย